ถ้าคุณอยากรวยต้องใช้วิธีนี้นะคะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับของคนรวยเขาทำยังไง คุณรู้ไหมว่าบางทีคุณอาจจะกำลังเครียดเกินไป สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องเริ่มทำก่อนคือความผ่อนคลายค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่อนคลาย มันจะช่วยให้คุณมีวิธีการหรือหนทางในการสร้างรายได้เพิ่ม และที่มากกว่านั้นคือ อย่ามีรายได้ทางเดียว ถ้าคุณไม่เชื่อนะ คุณลองไปเช็คดูก่อนก็ได้ว่า ตอนนี้คนรวยๆเขามีรายได้กันกี่ทาง น้อยมากค่ะ ที่เขาจะมีรายได้แค่จาก1บริษัท หรือว่าจากแค่ธุรกิจ1ธุรกิจเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ กลับไปดูซิว่าเราจะมีช่องทางไหนอีกที่สามารถจะสร้างรายได้ได้ และวันนี้อยากจะมาบอกว่าคุณมีช่องทางการทำรายได้ได้อีกมากมายบนออนไลน์นะคะ ถ้าไม่เชื่อลองกลับไปดูในเพจของป๊อปก็ได้วิธีการหารายได้เพิ่มมีอีกเยอะเลย แต่ถ้าคุณคิดไม่ออกทักมาถามก็ได้นะคะ ว่าพี่จะสร้างรายได้เพิ่มอะไรได้อีก ไว้เดี๋ยวป๊อปแนะนำให้ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย